ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tham Eng Di ช่องของเราคือแหล่งรวมไอเดีย ดี ไอ วาย เพื่อชีวิตที่สร้างสรรค์และสนุกสนาน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากเชียงใหม่ เมืองที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และวันนี้น้องฟางจะมาทำอะไรบางอย่าง จากกระป๋องน้ำอัดลมในงาน ดี ไอ วาย สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นในพื้นที่ที่มีความสดใสและอบอุ่นของเมืองนี้ มาติดตามกันว่าน้องฟางจะสร้างอะไรที่น่าทึ่งได้จากสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ ในงาน ดี ไอ วาย สองพันยี่สิบสี่ น้องฟางเริ่มต้นด้วยการเลือกวัสดุที่มีอยู่รอบตัว ทั้งกระป๋องน้ำอัดลม กล่องกระดาษใช้แล้ว และสีสันสดใสที่เธอเตรียมมา พูดอย่างมั่นใจว่า สิ่งของที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์จริง ๆ สามารถกลายร่างเป็นสิ่งที่น่าทึ่งได้ ถ้าเรามองมันในมุมใหม่ ด้วยเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเริ่มวางแผนการประดิษฐ์โคมไฟของเธออย่างละเอียด น้องฟางเริ่มต้นกระบวนการทำงานอย่างละเอียด เธอจับกระป๋องน้ำอัดลมอย่างระมัดระวัง ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เธอต้องการสำหรับโครงโคมไฟ ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความตั้งใจ ของเหลือใช้ที่ดูธรรมดา เริ่มเปลี่ยนเป็นชิ้นงานที่มีความโดดเด่น และไม่ซ้ำใคร ทุกคนในงานหยุดดูการทำงานของเธอด้วยความสนใจ ในขั้นตอนต่อมา น้องฟางเริ่มประกอบชิ้นส่วนของโคมไฟ เธอใช้กาวและเทปเพื่อเชื่อมต่อส่วนต่างๆ และเพิ่มการตกแต่งที่สดใส เพื่อให้โคมไฟดูสวยงาม และมีชีวิตชีวา บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความประทับใจจากเพื่อนร่วมงาน ดี ไอ วาย ที่มาร่วมงาน ทุกคนมองเห็นความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของน้องฟางชัดเจน หลังจากการประกอบเสร็จ น้องฟางทำการทดสอบโคมไฟของเธอ แสงไฟที่ส่องออกมาสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ที่เธอเคยใช้ แสงไฟที่ส่องออกมาสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ที่เธอใช้ได้จริง และยังดูดีในทุกมุม ทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอ ปรบมือ และแสดงความชื่นชม น้องในงาน ดี ไอ วาย โคมไฟของน้องฟางได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งเพื่อนๆ และผู้เยี่ยมชมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของเธอ และงานที่สวยงาม โคมไฟนี้ไม่เพียงแต่เป็นของใช้ในบ้าน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่มางาน ทุกคนมองเห็นว่าแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นขยะ ก็สามารถกลายร่างเป็นผลงานศิลปะได้ ช่วงสุดท้ายของเรื่องราว น้องฟางได้รับรางวัลจากการประดิษฐ์โคมไฟในงาน ดี ไอ วาย สองพัน ยี่สิบสี่ โคมไฟของเธอสว่างไสวและเป็นจุดเด่นของงาน ทุกคนยิ้มแย้มและมีความสุขกับความสำเร็จของเธอ น้องฟางพูดว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งเล็กๆ อย่างกระป๋องน้ำอัดลม จะนำมาซึ่งความสุขและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษของเธอ และเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่มองหาวิธีสร้างสรรค์จากสิ่งที่อยู่รอบตัว
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป